สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Card Holder จาก Dior กันนะครับ ในชื่อรุ่น D-Touch Vertical Card Holder นะครับ ก็เป็น Card Holder ที่ผมเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานมากนะครับ แล้วก็ใช้งานมาพักหนึ่งละนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นรุ่นที่ผมหาซื้อยากมากๆนะครับ คืออย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่อยากจะได้ตัว Card Holder ที่แบบมันสามารถห้อยคอได้อะเวลาแบบไปทำงานหรือว่าเวลาไปในตึกที่แบบมันต้องมีการแลกบัตรเข้าตึกอาคารเขานะครับ หรือว่าไปในที่ที่แบบมันต้องสแกนบัตรอ่ะก็อยากจะพกบัตรไว้นะครับกับตัวการ์ดตัวนี้ แล้วก็ห้อยคอเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีช่องเพิ่มมาสักช่อง สอง ช่องใส่พวกบัตรเครดงเครดิตอะไรได้นะครับ ก็พยายามตามหาหลายยี่ห้อเลยทั้ง Prada แล้วก็ไปซื้อของ Bottega Veneta มานะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่ารุ่นที่ผมอยากได้จริงๆอ่ะแล้วก็ตามหามานานเลยอ่ะก็คือตัว Dior D-Touch ตัวนี้นี่แหละนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมหาซื้อไม่ได้เลยนะในช่วงแรกๆอ่ะในไทยไม่มีขายเลยนะครับ ในเกาหลีก็ไม่มีเลย ประเทศนั่นประเทศนี่ฮ่องกงไต้หวันไม่มีขายเลยนะครับ ดังนั้นผมก็ถอดใจไปละนะครับ แล้วก็ไปซื้อตัว Bottega Veneta อย่างที่เคยรีวิวให้ดูก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าว่านะครับในวันที่ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ ก็ไปที่ช็อป Dior นะครับ แฟนผมมาไปซื้อกระเป๋า ผมก็เดินตามเข้าไปนะครับ ตอนที่แฟนผมกำลังจะจ่ายตังค์ละใช่ไหมครับ เขาก็ถามเลยว่าเอออยากดูอะไรเพิ่มอีกไหม ผมก็อืมไหนๆก็ไหนๆละก็ลองถามตัวนี้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็ถอดใจไปแล้วอะไม่ได้คาดหวังว่าจะมีละ แล้วก็ซื้อตัว Bottega มาแล้วด้วยอะพนักงานเขาก็แบบอืมตกใจเล็กน้อยนะครับ เหมือนแบบไม่เคยเห็นอะอารมณ์แบบ เอ๊ะ มันมีรุ่นนี้ด้วยเหรอนะครับ เขาก็ไปค้นสต็อกของเขาดู สักพักหนึ่งหยิบมาให้ดูนะครับ คือแบบโหตกใจมากนะครับ ตอนนั้นก็เฮ้ยไม่คิดว่าเราจะได้เห็น แล้วก็ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้ซื้ออะถอดใจไปแล้วจริงจังมากๆอะสุดท้ายเนี่ยก็เลยได้ซื้อมาจนได้นะครับ แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ทั้งๆที่ก็ใช้งานตัว Bottega อยู่นะ ซึ่งก็ชอบมากๆด้วยนะครับ แต่ว่าพอมีตัวนี้ปั๊บเนี่ยยังไงก็ต้องแบบคว้าไว้ก่อนนะ เพราะมันหาซื้อยากมากจริงๆนะ คือใครที่แบบอยากได้รุ่นนี้เหมือนผมอะผมรับประกันเลยว่าเพื่อนๆเจอปัญหาเหมือนผมแน่นอน ก็คือแบบหายากมากนะครับ หาที่ไหนก็ไม่มี เช็คที่ไหนก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นความบังเอิญสุดๆเลยที่ได้มานะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลย อันนี้ผมซื้อจาก Dior สาขาอิเซตันชินจูกุนะครับ ใครที่มีโอกาสได้ไปก็ลองไปทำถามดูได้ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเหลือแล้วนะ น่าจะแบบมีแค่อันเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ก็ลองไปวัดดวงกันดูได้นะครับ อ่ะ มาพูดถึงตัววัสดุกันก่อนเลยนะครับ วัสดุจริงๆก็เป็นวัสดุมาตรฐานที่เราจะพบเจอบนสินค้า Dior ทั่วไปเลยนะ คือผ้าด้านหน้าก็เป็นผ้าสไตล์แจ็คการ์ดนะครับ ก็เป็นลวดลาย oblique ของเขา ผ้าแจ็คการ์ดก็คือเป็นผ้าที่มีการทอลายขึ้นมา ไม่ได้เป็นผ้าเรียบๆแล้วก็เอาไปปั๊มลายนะครับ ก็คือจะทอลายเข้าไปในเนื้อผ้าเลย ซึ่งก็ต้องทำยากมากขึ้นกว่าผ้าสกรีนผ้าปั๊มลายแน่นอนนะครับ ดังนั้นสังเกตได้เลยนะครับว่า สินค้าของ Dior ใดๆที่มีลายแจ็คกาดตรงนี้ราคาจะสูงนะครับ เพราะว่าไอ้ผ้าเนี่ยมันก็ตารางฟุตหนึ่งตารางนิ้วหนึ่งมันก็แบบน่าจะหลายกระตังอยู่นะครับ ต่อให้เอามาใช้แค่นี้ก็ทำให้สินค้าตัวนั้นเนี่ยราคาพุ่งขึ้นมาเป็นหลักหมื่นได้เลยไม่ยากนะครับ อันนี้ก็มีการนำเอาผ้าตรงนี้มาใช้นะ แล้วก็ตัวหนังเนี่ยก็เป็นหนัง calfskin ซึ่งหนังของ Dior เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะคือ มันจะมีความหนืดๆแล้วก็ดูแบบสักๆนิดหน่อยนะครับ ใครที่เคยใช้กระเป๋าของเขาเนี่ยก็จะรู้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นหนังที่แบบมัน smooth มันเนียนมันนุ่มเหมือนกับพวก Hermes อะไรแบบนี้นะ คืออย่าง Hermes เนี่ยเวลาเราลูบๆอ่ะมันจะแบบโหฟินนะครับ ฟินขนลุกเลยอ่ะ คือมันจะลื่น มันจะนิ่มเป็นหนังแบบขั้นเทพมากๆนะครับ texture เขาจะแบบเรียบๆเนียนๆไม่มี grain ชัดอะแต่ของ Dior มันจะแบบมีลาย grain ลายปั่นหนังมาแบบเนี้ยชัดขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของตัวหนัง Dior นะ ซึ่งก็แน่นอนนะครับตัวหนังเขามันจะมีความหนาๆหน่อย คือ Dior เนี่ยเท่าที่ดูมาจะไม่ค่อยทำ accessory ที่มันเน้นบางนะ คือด้วยความที่ผ้าแจ็คกาดเขาอะมันก็หนาอยู่แล้วนะครับ ส่วนเนี้ยมันหนาขึ้นมาก็หลายมิลอยู่อะแล้วก็มาเจอกับหนังดำๆที่มันมีความหนา มีความแบบ texture แน่นๆหน่อยอะมันก็ยิ่งทำให้ภาพรวมมันก็ดูแบบเป็น accessory ที่มีความหนาประมาณหนึ่งไม่ได้มาแนวบางใส่สบายมากนะครับ คนจะใช้งานอุปกรณ์ของ Dior ชิ้นเล็กๆอ่ะอาจจะต้องทำใจเรื่องพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ ว่าแบบมันจะไม่ได้มาแนวพกพาง่ายพกพาสะดวกนะ แต่ถือว่าทนนะ มีความแข็งแรงใช้งานได้ดีเหมือนกันในระยะยาวนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Dior ที่แบบด้านในวัสดุมันเป็นทองเหลืองนะ แล้วก็มีการเคลือบรูเทเนียมมานะครับ ก็ทำให้มีความเงาเงาแบบนี้ ภาพรวมเรื่องวัสดุไม่ค่อยห่วงอะไรอยู่ละ เพราะว่า Dior ทำมาดีอยู่แล้ว แล้วก็ด้านบนฮาร์ดแวร์ตรงนี้สังเกตดูว่าก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวเชือกเนี่ยสังเกตดูนะ แม้แต่ตัวเชือกผมยังมองว่าเป็นเชือกที่แบบคุณภาพดีมากเลยนะ คือมองไกลๆอ่ะเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็เชือกทั่วไปไหมมันไม่ได้มีอะไรที่แบบพิเศษอะไรมาก มันเหมือนเชือกรองเท้าทั่วไปอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมาจับตัวเนื้อเชือกจริงๆอ่ะ เราจะสัมผัสได้เลยถึงความแบบเนียบความเนียนของตัวเชือกนะครับ คือรู้สึกต่างอ่ะ ไม่ได้แบบเป็นการเอาเชือกผูกรองเท้ามาห้อยคอแน่นอนนะครับ อันนี้ต่างกันเลเวลชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ตรงปลายตรงนี้จะมีหุ้มเหล็กมาด้วย แล้วก็มีโลโก้ Dior มาด้วย แล้วก็ตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นฮาร์ดแวร์ที่เอาไว้สไลด์เลื่อนสายขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ ก็อาจจะเลื่อนแบบไม่ได้ลื่นมากนะ ก็ล็อกแน่นหนาแบบโอเคเลยอะเน้นล็อกแน่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัววัสดุแล้วก็ฮาร์ดแวร์ต่างๆนานานะ ประมาณนี้ ซึ่งในการใช้งานนะครับ หลักๆเนี่ยมันจะมีช่องมาให้อะด้านหน้า สาม ช่อง อันนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นช่องใสๆอันหนึ่ง ซึ่งเวลาผมใช้อะผมจะเอาพวกบัตรอะไรก็ตามที่แบบมันไม่มีความซีเรียสเรื่องความปลอดภัยของเราอ่ะ อย่างเช่นบัตรตืดเข้าออฟฟิศ บัตรตืดเข้าตึกต่างๆนานา ผมจะเสียบไว้ในช่องนี้นะครับ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นด้วยว่าอ่ะไออันเนี้ยมันเก็บบัตรของตึกไหนอยู่นะครับ เพราะอย่างบางคนอาจจะมีออฟฟิศหลายที่ มีการต้องเสียบบัตรที่เอาไว้สแกนนั่นสแกนนี่ หรือไม่อาจจะเป็นบัตร บี ที เอส บัตรต่างๆนานา บัตร Rabbit ต่างๆ ก็อาจจะเอาไว้ตรงนี้ได้เพื่อที่จะให้เราเห็นว่าอ่ะโอเค เราพกบัตร Rabbit มาด้วยอะไรประมาณนี้ ดังนั้นก็เป็นช่องหนึ่งที่ได้ใช้แน่ๆนะครับ ตรงนี้นะก็ใส่การ์ดสารพัดประโยชน์เลยนะครับ หรือสำหรับบางคนนะอาจจะใส่เงินก็ได้นะ อย่างผมอย่างเงี้ยบางทีผมใช้งานชิ้นนี้เนี่ยไม่ได้เอาแบบไปเข้าออฟฟิศหรือว่าไม่ได้ไปทำงานอะไรอ่ะผมก็จะเอาเงินอย่างเงี้ยพับบางๆอ่ะเสียบเข้าไปนะครับทำให้เราได้เห็นว่าโอเคตอนนี้มีเงินติดตัวอยู่เท่าไหร่ แต่จริงๆอันเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ มันอาจจะดูแบบสุ่มเสี่ยงไปนิดนึงที่แบบมีการห้อยเงินตรงคอเราโชว์ไปโชว์มาแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ปลอดภัยมากนะ ถ้าเกิดเอาจริงๆอ่ะผมเชียร์ว่าใส่พวกบัตรต่างๆ ที่แบบมันดูไม่ได้sensitive อะไรจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแรกที่มีการใช้งานฝั่งนี้นะครับ ส่วนต่อมาด้านหน้าเนี่ยคราวนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้เยอะละนะครับว่าจะใส่อะไรบ้าง ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยที่ผมใช้งานนะ ผมใส่บัตรเครดิตที่ใช้บ่อยที่สุดเนี่ยไว้ด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูนะ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบัตรเครดิตที่เสียบเข้าไปแล้วนะครับ เวลาจะใช้งานเนี่ยมันก็ดึงออกมาง่ายนะครับ ก็ค่อนข้างจะแบบมีความหนืดๆนิดนึง แต่ว่าก็ยังแบบไม่ติดอะไรมากนะครับ ส่วนบัตรที่ไม่ได้ใช้บ่อย อย่างเช่นพวกบัตรประชาชน ใบขับขี่ หรือบัตรอะไรก็ตามเนี่ย ผมจะใส่ สอง ช่องล่างตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมลองเอาบัตรประชาชนมาเสียบให้ดูนะครับ อันนี้ขอเซ็นเซอร์นิดนึงนะ นี่บัตรประชาชนอยู่ด้านในตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะพกใบขับขี่นะครับ ก็เสียบในช่องกลางประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ใบขับขี่บัตรประชาชน บัตรเครดิตนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยที่อันเนี้ยเพื่อนๆต้องดูกันไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากได้ card holder อันนี้นะ คือมันมีความรู้สึกว่าความสวยมันลดลงเวลามันมีบัตรนะครับ คือตอนที่มันไม่มีบัตรอ่ะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นสีดำๆใช่ไหมครับ แล้วมันก็ดูแบบเป็นสีของ Dior Dior อ่ะ เวลาเราห้อยคอแล้วเราเดินมาแต่ไกลอ่ะ มันก็จะเห็นว่ามีลาย oblique ที่แบบเท่ๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะคุมโทนเป็นสีดำดูแบบเออ ดูเป็น accessory อันนึงที่แบบมันเท่ดีนะครับ แต่ว่าพอเราเอาบัตรมาเสียบอ่ะ ซึ่งแน่นอนบัตรประชาชนอ่ะมันจะเป็นสีฟ้าๆ ไม่ได้ดูคุมโทน คุมธีมมืดมากนะครับ คือถ้าเกิดใครอ่ะมีแต่บัตรสีดำๆแบบนี้เอามาเสียบปั๊บ อันนี้ดูโอเคแน่นอนนะครับ มันจะดูมืดๆ ดูแบบไม่ได้เด่นอะไรขึ้นมามาก แต่แน่นอนว่าเราก็จะเลี่ยงบัตรที่มันมีสีสีแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นพอไอ้แบบนี้มันอยู่บนคอเราอ่ะ มันก็จะเห็นว่าเฮ้ย มันมีสีฟ้าๆสีม่วงๆอะไรก็ไม่รู้อะโผล่มาแบบเออแปลกๆไปเลยนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดพลิกมาด้านหลังอะเป็นบัตรเข้าออฟฟิศหรือว่าบัตรอะไรบางอย่างที่สีมันจะจัดไปเลยอะเวลามองมาไกลๆมันก็เหมือนแบบเสียความเป็น Dior ไปเลยนะ คือมันก็จะดูแบบเป็นที่ห้อยบัตรธรรมดาเลยนะครับ ดูแบบไม่มีความหรูหราหรือดูความเป็นแบบ Luxury Item เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ต้องดูกันไว้ด้วยว่าเราไปใช้กับบัตรอะไรนะครับ คือถ้าเกิดใครแบบไม่ได้ซีเรียสมากเน้นใช้งานนะโอเคไอ้ตรงเนี้ยมองข้ามไปได้อยู่แล้ว แต่ผมก็เชื่อว่าจะมีบางคนเหมือนกันที่ตอนซื้ออะซื้อเพราะหน้าตามันเท่มากนะครับ ห้อยคอแล้วแบบโอ้โหกะว่าสวยกะว่าหล่อแน่นอน แต่พอใส่บัตรเข้าไปจริงๆปั๊บเออเฮ้ย แปลกๆเฮ้ยนะครับดูแบบมีความเป็น card holder ธรรมดาขึ้นมาซะอย่างนั้นเลย อันนี้ก็เอามาให้ดูกันก่อนนะครับว่า feeling ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครแบบอยากจะเลี่ยงนะครับก็เอาจริงๆ บัตรประชาชนหรือบัตรอะไรพวกนี้เราอาจจะใส่ในกระเป๋าตังค์หรือว่ากระเป๋า card holder ที่มันจะอยู่บนกระเป๋าพกพาเราชิ้นอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่แค่บัตรอันเดียวที่มันเป็นสีดำๆหรือว่าคุมโทนเป็นดำๆอ่ะมันก็จะดูดีขึ้นนะ อย่างเนี้ยนะครับพอมันมีการ์ดสีดำๆอย่างเดียวก็โอเคอ่ะดูแบบไกลๆก็เป็น card holder ที่ยังพอคุมโทน ดูมีสีสันที่ไปด้วยกันได้ดีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องตัดสินใจกันด้วยนะว่ามันจะ feel นี้นะครับในการใช้งานจริงมันจะแบบถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราไม่ได้เอามาลองใช้งานจริงนี่มันจะไม่รู้เลยว่า feeling มันจะประมาณนี้นะครับ ส่วนการดึงบัตรเข้าดึงบัตรออกเนี่ยก็เอาง่ายสุดนะคือไอ้ตรงนี้นะครับช่องเดียวเลยที่มีความง่าย คืออย่างช่องด้านหลังเนี่ยอันนี้ดึงยากมากนะบอกไว้ก่อนเลย คือถ้าเกิดเอาบัตรอะไรใส่เข้าไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าควรเป็นบัตรที่ไม่ได้ดึงออกมาใช้งานนะครับ เป็นบัตรสแกนต่างๆนานานี่แหละที่เอาไว้เข้านู่นเข้านี่นะครับ เพราะว่าจังหวะที่แบบมันมีการ์ดฝั่งนี้สามใบแล้วอะฝั่งเนี้ยการจะเอานิ้วง้างเข้าไปเพื่อดึงนี่คือเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะ ต้องเอาสามใบนี้ออกก่อนนะครับถึงจะดึงสองตรงนี้ได้อย่างง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องรู้กันไว้นะ คือถ้าเกิดอย่างใส่แบงค์เนี่ยมันยังพอใส่แบบหนีบๆอย่างเงี้ยได้ ให้แบบมันเลยเลยมานิดนึง แล้วเวลาจะใช้ก็ดึงออกมาแบบนี้เอาไปจ่ายตังค์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบัตรที่เข้าไปลึกๆอ่ะ อันนี้คือหมดสิทธิ์เอาออกเลย ต้องเอาฝั่งนี้ออกก่อน ซึ่งในการเอาฝั่งนี้ออกอ่ะมันก็จะง่ายแค่ตรงนี้นะครับ ใบบนอ่ะอันนี้ง่ายสุด แต่สองใบล่างเนี่ยอันนี้เริ่มยากขึ้นมาละ เพราะว่าเวลาเราจะดึงอ่ะเราต้องเอานิ้วอย่างเงี้ยง้างตรงช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วจิกเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งก็ต้องออกแรงเยอะแล้วก็ทำให้ตัวกระเป๋าอ่ะมันมีความเสียทรงประมาณนึงเหมือนกันนะ อย่างใบล่างอันนี้ก็แบบยากเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยต้องเอานิ้วเกี่ยวเข้าไปแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ ดังนั้นไอ้สองช่องล่างก็เอาไว้เก็บบัตรที่ไม่ค่อยได้ดึงอะไรเท่าไหร่อ่ะ บัตรที่ใช้บ่อยๆที่ต้องจ่ายตังก็อยู่ด้านบนสุดแบบนี้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เวลาผมใช้งานเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้นะ เอาบัตรตรงกลางออกไปเลยนะครับ คือเว้นช่องไว้ทำให้ด้านบนด้านล่างอ่ะมันมีความไม่ตึงกันมาก เวลาจะหยิบอันล่างอ่ะโอเค มันก็จะไม่โดนไอ้บัตรตรงกลางเนี่ยมันเบียดเท่าไหร่นะครับ เวลาดึงออกมาใช้งานก็โอเคขึ้นนะ ง่ายขึ้นเยอะประมาณนึงเลย อันนี้ก็จากการใช้งานจริงก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวห่วงตรงนี้อันนี้เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งด้วยนะ คือ Dior เนี่ยเขามีการดีไซน์ไว้ว่า อันเนี้ยมันสามารถใช้งานเป็นที่ห้อยคอได้นะครับแบบนี้นะ อันนี้ก็ห้อยคอปกติทั่วไปใช่ไหมครับ แต่เราสามารถถอดตัวนี้ออกได้ พอถอดออกเสร็จปั๊บเนี่ยเราสามารถเอาตรงนี้ไปห้อยกระเป๋าได้อะพวกกระเป๋าที่แบบมันเป็น briefcase นะครับ กระเป๋าที่มันเป็น messenger bag หรือว่ากระเป๋าอะไรก็ตามที่แบบเราจะพกพาติดตัวไว้อะและอยากจะพกการ์ดไปด้วยอะก็อย่างเงี้ยถอดปั๊บแล้วก็เกาะกับห่วงสักอันหนึ่งแล้วก็ห้อยไปเลยเท่ๆนะครับ หรือว่าจะหาพวก keychain พวกกุญแจสักอันหนึ่งมาเป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวนี้กับกระเป๋าก็ได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็เลยทำให้เป็นหนึ่งใน accessory ที่มันใช้งานได้หลายมิติเหมือนกันนะ คือหลายๆคนอาจจะถอดออกมาแล้วก็ใช้งานเป็น card holder ธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องห้อยกระเป๋าก็ได้ ใส่กระเป๋าตังค์ไปเลยก็ยังได้นะครับ เพราะว่ามันก็ถือว่ายังไม่ได้หนาเวอร์อะไรมากอ่ะยังพกพาสะดวกอยู่ หรือบางคน จะใส่กับกางเกงยีนอะแล้วก็เอาตรงเนี้ยไปเกาะกับห่วงรูที่มันเอาไว้ร้อยเข็มขัดก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง accessory ที่ใช้งานจริงได้แบบหลากหลายวิธีมากกว่าที่คิดมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแบบเซอร์ไพรส์ผมเลยนะ ทีแรกก็กะว่าห้อยคออย่างเดียวนี่แหละนะครับ แต่ว่าพอมาใช้งานจริงเออ work เลยอะเรียกว่ามีอันนี้อันเดียวเนี่ยทดแทน accessory ที่เราจะใช้งานได้แบบหลายชิ้นเลยอะแทนพวก tag ห้อยกระเป๋าก็ได้แทน card holder ก็ได้ แทนการ์ด lanyard ห้อยคอก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่ง accessory ที่ใช้และคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ส่วนการรัดตรงนี้ก็มีความแน่นประมาณหนึ่งนะ คือจริงๆ ถ้าเกิดออกแรงดึงแรงๆอ่ะมันยังพอดึงได้นะครับ อย่างอันนี้นะผมไม่ได้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมออกแรงดึงมาอย่างเงี้ย ก็ยังพอไหลออกมาได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ง่ายนะ คือถ้าเกิดอยู่บนคอเราอ่ะ อันนี้ถือว่าล็อกแน่นนิ่งๆ ไม่มีการเลื่อนเลยนะครับ ถือว่าใช้งานจริงโอเคอยู่นะ ส่วนเรื่องหน้าตาก็ดีมากนะครับอ้ออาจจะมีอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องน้ำหนัก คือไอ้ฮาร์ดแวร์ตรงนี้มันเป็นฮาร์ดแวร์ที่แบบมันดูแข็งแรงมากอะแต่มันก็แลกมาเรื่องของน้ำหนักนะครับ ที่แบบมันจะแอบถ่วงหลังคอเรานิดนึงนะ คือถ้าเกิดผมเนี่ยวัดน้ำหนักแค่ตรงไอ้ส่วนนี้นะครับ ไอ้ส่วนที่มันเป็นแบบเหล็กตรงนี้ ซึ่งอันนี้มันอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แบบเป็นระนาบที่ผมวางน้ำหนักลงไปได้ตรงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่แบบเอาวัดให้ดูคร่าวๆนะครับ เอาแค่ไอ้เม็ดนี้เนี่ยมันก็ออกมาประมาณ สิบห้า กรัมอะในการถ่วงเฉพาะตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่บนคอแล้วมันมีความรู้สึกนิดนึงเหมือนกัน คือถ้าเกิดใครเคยใช้สายคล้องคอที่แบบตรงนี้มันเป็นพลาสติกอ่ะ อันนั้นอ่ะมันจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรมากวนคอเราเลยนะครับ มันก็จะมีน้ำหนักที่ทำให้เราสัมผัสได้ว่าโอเค มันมีการทิ้งลงมาบนคอเรานิดนึง แล้วก็น้ำหนักไอ้ฝั่งเนี้ยมันก็จะมีฮาร์ดแวร์อะไรที่มันก็ถ่วงกันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งยังไงเดี๋ยวผมชั่งแบบรวมๆให้ดูดีกว่านะครับ อันนี้เวอร์ชั่นมีการ์ดสองใบนะครับ ด้านหลังไม่มีการ์ดนะ ออกมามันประมาณอย่างเงี้ย เจ็ดสิบสาม กรัม ซึ่งถือว่าหนักกว่าอันอื่นๆ พอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องดูกันไว้ก่อนนะว่าน้ำหนักมันประมาณนี้ โดยภาพรวมเลยก็ถือว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่ผมก็ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะในตอนนี้นะ ทั้งเอาไปเที่ยวด้วยนะครับ เอาไปเดินห้างก็ใส่แค่นี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องพกกระเป๋าลงกางเกงละ ยิ่งบางวันที่แบบใส่ยีนอะฟิตๆอะหลายๆคนก็น่าจะมีนะยีน skinny มากๆ ที่แบบมันใส่อะไรไม่ได้เลย มือถือก็ไม่ได้กระเป๋าตังค์ก็ไม่ได้ อะไรแบบนี้มันจะเริ่มเข้ามามีบทบาทละทำให้เราสามารถพกการ์ดพกพวกนี้ออกจากบ้านไปได้ก็ห้อยคอไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดกลับบ้านมาปั๊บอยากจะใช้งานเป็น card holder ละแล้วก็ถอดตัวสายตรงนี้ออก แล้วก็พกไป card holder เข้ากระเป๋าตังค์เราก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปเหน็บในกระเป๋าด้านในที่แบบเป็นกระเป๋าถือ แล้วก็มันจะมีห่วงเอาไว้ห้อยกุญแจอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เหน็บได้เหมือนกัน ก็ใช้งานได้หลากหลายดีมากนะครับ ก็แนะนำเลยนะว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบเออ work มากเลยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยถ้าเกิดช็อปไทยนะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทถ้วน อันนี้เป็นราคาที่ผมเช็คจากหน้าเว็บนะ ไม่ได้หมายความว่าในช็อปไทยจะมีขายนะครับ ดังนั้นใครที่จะหาซื้อเนี่ยอาจจะต้องใช้ดวงใช้การไปตระเวนหาที่ต่างประเทศกันหน่อยนะครับ ยังไงใครที่อยากได้ก็ขอให้โชคดี ขอให้ตามหากันจนเจอนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ